สอนเด็กน้อยล้างจาน เออ ถู เอาข้างสีเขียวสิถู เอาถู
ข้างสีเหลืองมันนุ่มกว่า
เอาข้างสีเหลืองมันจะไม่สะอาด เอาถูลูก จับถ้วยขึ้นมา
โอ๊ย นะ
เอียงข้าง เออ เอียงข้าง เออ เอียงข้าง ถู เอาข้างสีเขียว เออ นั่นแหละ เออ ถูไป เก็บ เออ ถู ถูตรงนี้ด้วย ถูข้างหน้าด้วย มือนึงจับสิ มือนึงจับ พอ เอาใบใหม่ ใบใหม่ถู มือนึงถือสไลด์ เออ มือนึงจับถ้วย เอาสีเขียวลง หัดเด็กๆ ล้างถ้วย จับเอียงขึ้น เออ จับเอียงขึ้น
ย่า แต่มันสะอาดแล้วเนาะ
ไหน ยังไม่สะอาดเลย ถูอ้อมดิ ถูอ้อมดิลูก เออ ถูอ้อม ถูอ้อมอย่างนี้ จับถ้วย จับถ้วยไว้ แล้วก็มือเดียว อันนี้มือนึงจับ เออ มือนึงจับถ้วยแบบนั้น เธอก็ถูอ้อมไป เออ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ มือนี้หมุนไปเรื่อยๆ มือนี้ถูไป เออ ถูไป ถูไป เออ ถูไป ถูแรงๆ หน่อยค่ะ กดมือหน่อย เออ ข้างในถูยังลูก ข้างในถูยัง เออ ถูเสร็จแล้วเอาลง เทน้ำแฟบออก เอาลงกะละมังนี้เลย เอาจานมา เทน้ำทิ้ง อ่ะ คือเอียงอย่างนี้ก็ได้อ่ะ เอียงอย่างนี้ มือนึงจับถ้วย มือนึงจับ เออ นั่นแหละ ถู ถูอ้อมๆ ถ้วย ถูนี่ด้วย ริมๆ ปาก หมุนไปด้วยดิ หมุนจานไปด้วยดิ หมุนไปแบบนี้ หมุนไปแบบนี้ เออ หันหลัง ถู หันหลังจาน หันหลังจาน
หันหลังไหน
หันหลังจานอย่างนี้ไง เออ นี่ เอาถู ถูตรงนี้ หมุนจานไปเรื่อยๆ มือนี้ก็หมุนไป เออ หมุนไปอีก ไม่ หมุนอันนี้หมุน มือนี้หมุน เออ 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 เอาอีก เอาช้อนมาอีก หัดเด็กน้อยล้างจานแล้วเพื่อนๆ เทน้ำออก
เดี๋ยวหนูเทเอง
เออ เอา ล้างเลย เอาสีเขียวจะสะอาด เออ ก็หมุนถ้วยไปเรื่อยๆ หมุนถ้วยไปด้วย หมุนถ้วยนี่ไง มือนี้หมุนถ้วยไป เออ เสื้อเธอก็เนาะ เอาหมุนถ้วยไป อย่าไปเล่นฟองอยู่นั่นแหละ จะเสร็จไหมเนี่ย
มันต้องบีบฟองให้หมดข้างหลัง
โอ้ ไม่ต้องบีบ ถูไป หมุนถ้วยไปด้วย เอาคว่ำถ้วยลง อ่ะ หมุนถ้วยไปด้วย เออ นั่นแหละ หมุน เออ นั่นแหละ โอ้โห จะเป็นแล้ว จะเป็นแล้วเพื่อนๆ โอ้ จะเป็นแล้ว เออ นั่นแหละ แล้วล้างตรงตูด ตรงตูดนี่ เออ พออยู่ เจ็บมือพี่น้อง ต้องหัดเด็กหน่อย อันนี้แช่ลงไปในน้ำแฟบเลย ช้อนอะ ช้อนแช่ลงไป เออ หยิบแช่ลงไป อันนั้นก็แช่ลงมา แช่เป็นน้ำล้างจาน เออ เอาล้างจ้า ล้างจ้าคุณจิ๋ม เอาหม้อ เอาลงไปในหม้อ เออ แล้วก็หมุนถ้วยไปด้วย ถูข้างๆ เนี่ยลูก ถูข้างๆ ไปด้วย หัดเด็กน้อยล้างถ้วยเลยพี่น้อง มือข้างเดียวก็ล้างบ่ถนัด ก็คุ้มล้าง อันนี้ นี่ นี่ ถูนี่ลูก ข้างๆ นี่ นี่ ปากมันนี่ เธอก็เอาถูข้างๆ นี่ อันนี้จับไว้ อ่ะ ถู เธออย่าไปบีบฟองเล่น ฉันไม่ให้บีบฟองเล่น ฉันให้ถู เออ ถูปากนี่ดำๆ นี่ เออ เอาคว่ำถ้วย คว่ำ เออ แล้วก็หมุนถ้วยไปด้วย เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ โอ้โห เก่งแล้ว น้องกัสเก่งแล้ว เออ ตูดมัน ตูดมัน เออ เอาลงน้ำไปเลยลูก เออ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ที่รับชม แค่นี้ก่อนนะคะ